รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล วันนี้วันพฤหัส ที่สองธันวาคม วันนี้ผมได้ออกไปที่อำเภอนาจลวยครับ ไปร่วม พิธีเปิด อาคารศูนย์ไตเทียมครับของโรงพยาบาลนาจลวย ซึ่งเป็นศูนย์ ไตเทียม ที่เป็น เกิดขึ้นมาจากศรัทธา โดยมี พระครูสุชีพภาวนาภิวัฒน์นะครับ ท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็ได้ รวบรวมหาทุนนะครับจากญาติโยมต่างๆลูกหาลูกศิษย์ลูกหาต่างๆเนี่ย มาร่วมกันสร้างอาคาร แล้วก็ซื้อเครื่อง สำหรับฟอกไตเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไต จำนวนสิบเครื่องด้วยกัน มูลค่าทั้งอาคารทั้งตัวเครื่องเนี่ย ก็รวมๆสิบล้านบาทนะครับ แล้วก็อาคารหลังนี้เครื่องมือเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับที่ ใช้ ดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคไต โรคไตเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างจะสร้างความทุกข์ทรมานนะครับแล้วก็ลำบาก กับญาติพี่น้องด้วยนะครับในการที่ บางคนถ้ามีอาการมากเนี่ย ก็ต้องมาทำการฟอกไตแทบทุกวันเลยนะครับบางคนก็วันเว้นวันบางคนก็ วันเว้นสองวันบ้าง ซึ่งก็ต้องมากันทุกระยะเลยการมาแต่ละครั้งเนี่ย ถ้า คนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยก็ต้องเหมารถเหมาลามาซึ่งต้องมาบ่อยนะครับต้องมีญาติมาด้วยต่างๆ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่สร้างความลำบากนะครับ ดังนั้นเนี่ยศูนย์ไตเทียมศูนย์ฟอกไตเทียมเนี่ย แห่งนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นศูนย์ที่ช่วยเหลือ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไต แล้วก็เพื่อให้เกิดความ สะดวกขึ้นนะครับ ในการที่จะมาโรงพยาบาล ซึ่งทั้งจังหวัดเนี่ย ในยี่สิบห้าอำเภอเนี่ย ของเราก็จะมีศูนย์ ไตเทียมเนี่ยที่รับฟอกไตเนี่ยอยู่ ประมาณสักสิบแห่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อำเภอที่ไม่มีเนี่ยผู้ป่วยก็ต้อง เดินทางมายังโรงพยาบาลที่มี บางคนก็ต้อง ล้างไตเองที่บ้านนะครับ เป็นการล้างผ่าน หน้าท้องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นวิธีการทางคุณหมอ ก็ผู้ป่วยผมถาม ทางท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านก็บอกว่าทั้งจังหวัดเนี่ยเรามีผู้ป่วยพันกว่าคนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าจำนวนมากเมื่อเทียบกับ เครื่อง ฟอกไตที่มีอยู่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น เป็นอานิสงส์ผลบุญเลยนะครับที่ ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคกันมาโดยมีพระครูสุชีพภาวนาภิวัฒน์นะครับหลวงปู่เข็มหลวงพ่อเข็มเนี่ยนะครับที่ก็ พระคุณเจ้าได้รวบรวมศรัทธาต่างๆมาสร้าง เป็นอานิสงส์ของผลบุญของผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บป่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งเลย แล้วก็ในการ เปิดอาคารก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ผมก็มีโอกาสได้พบกับพ่อแม่พี่น้องที่ไป ร่วมอยู่ในงานด้วยนะครับมีทั้งการต้อนรับ มากันเยอะเลยนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ ผอ.โรงพยาบาลก็ต้องอยู่อยู่แล้วนะครับเจ้าภาพใหญ่ รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอนาจลวยนะครับที่มา รวมถึงมี นักแสดงนะครับที่มา ฟ้อนรำด้วยนะครับ มีสองวัยด้วยกันนะครับ ชุดแรกก็เป็นวัยลูกๆหลานๆเราเรียนมัธยมใน อำเภอนาจลวย อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นบรรดาแม่ๆทั้งหลายนะครับที่มาจากโรงเรียนผู้สูงอายุ บ้านโนนแดงนะครับยี่สิบกว่าคนด้วยกัน ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุที่ สุขภาพดีเลยนะครับทั้งจิตใจแล้วก็สุขภาพกาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งนะครับของ เอ่อการดูแลซึ่งกันและกันในหมู่บ้านชุมชน ก็ต้องขอขอบคุณในการต้อนรับอันอบอุ่นนะครับแล้วก็มีโอกาสใน ครั้งต่อๆไปก็จะได้ไปเยี่ยมเยียนกันอีกนะครับ เมื่อพูดถึง ในชุมชนเรื่องของความอบอุ่นเรื่องของการ อยู่ร่วมกันในพื้นที่หมู่บ้านตำบลแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็นึกถึงในเรื่องที่ เอ่อเป็นใกล้ตัวนะครับซึ่งเอ่ออยู่ในชีวิตประจำวันของเราก็คือเรื่องของ เอ่อการ คดีความอะไรต่างๆซึ่ง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำความลำบากเช่นเดียวกันนะครับใครต้องไปอยู่ใน คู่ความเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฐานะอะไรเนี่ย ก็ ก็ไม่มีใครอยากเป็นนะครับเพราะว่ามันก็ยุ่งยากหลายเรื่องนะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยกระทรวงยุติธรรมครับพ่อแม่พี่น้องครับ กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาได้จัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชน เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องก็เคยได้ยินแน่นอนนะครับบางท่านก็น่าจะเป็นกรรมการอยู่ด้วย เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนนี่แหละครับที่ ร่วมเข้ามาเป็น กรรมการ ในศูนย์ยุติธรรมชุมชน ซึ่งถือว่าศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ยก่อตั้งขึ้นก็เป็น ด้วยจากกระทรวงยุติธรรมนี่แหละครับที่มีนโยบายที่จะ ให้เป็นหน่วยที่อยู่ใกล้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยถ้า ยุติหรือว่าป้องกันหรือว่าแก้ไขกันตั้งแต่ระดับที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านได้เนี่ย มันก็ไม่ลุกลามไปถึงเรื่องให้มันยุ่งยากลำบากนะครับ ดังนั้นเนี่ยศูนย์ยุติธรรมชุมชนก็ถือว่าเป็น หน่วยรับเรื่องแรกเริ่มเลยนะครับจากพี่น้องประชาชน ให้สามารถ อำนวยความยุติธรรมนะครับให้กับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ได้อย่างสะดวก รวดเร็วแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็อีกทั้งยังเป็น หน่วยที่ให้ความรู้ ในเรื่องของการอำนวยยุติธรรมนะครับ การเท่าเทียมหรือว่าการบริการจากหน่วยงานของรัฐด้วยนะครับก็ในคราวเดียวกัน ซึ่งในแต่ละศูนย์ยุติธรรมชุมชนซึ่งมีอยู่ในทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยนะครับ ก็ไปฝากตั้งไว้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสองร้อยกว่าศูนย์ของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยแหละครับ สองร้อยสามสิบสี่ศูนย์ด้วยกัน โดยในแต่ละศูนย์เนี่ยก็จะมีกรรมการมีประธานมีรองประธานมีเลขานะครับกรรมการจากท้องถิ่น แล้วก็ผู้นำชุมชนมาเป็นกรรมการเพื่อที่จะอยู่ในคณะ ที่ ในพื้นที่เนี่ยก็คงรู้จักกันหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องรู้จักกำนันรู้จักผู้ใหญ่บ้านรู้จักนายกรู้จักสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับก็ มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการพูดการจากันก็น่าจะทำได้ อย่างเป็นกันเองดีกว่าที่จะต้องไปเป็นคดีความต้องใช้ทนายมาคุยกันอะไรทำนองนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบทบาทของศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ย ก็มีอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับผมยกตัวอย่าง เพื่อให้เห็นเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าอันนี้คือถ้า พี่น้องประสบปัญหาเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็ลอง ฟังดูนะครับว่าจะสามารถใช้บริการของศูนย์ยุติธรรมชุมชนได้นะครับ อันที่หนึ่งเลยก็เรื่องของการป้องกัน แล้วก็ควบคุม ความขัดแย้งที่อยู่ในชุมชนอาชญากรรมต่างๆเนี่ย ก็ การป้องกันเนี่ยก็หมายความว่า มีการเฝ้าระวังนะครับมีการจัด ระเบียบชุมชน แล้วก็มีการให้ความรู้มีการ ยุติข้อพิพาทนะครับไกล่เกลี่ยต่างๆก็อยู่ใน พื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับถ้าสกัดตรงนี้ได้ตั้งแต่ต้นเนี่ย แทนที่จะเหตุการณ์จะลุกลามไปใหญ่โตเนี่ย ก็จะ กลายเป็นเรื่องที่ ยุติลงง่ายๆได้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่เป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการในศูนย์ยุติธรรมชุมชน อย่างที่สองครับก็คือรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับแล้วก็แจ้งเบาะแสต่างๆสิ่งที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับหรือการทุจริต คอร์รัปชันต่างๆเนี่ยรวมถึงปัญหาความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็น ของเด็กของสตรีคนชราคนพิการต่างๆเนี่ย ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ยยัง สามารถรวบรวมเอาสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนเนี่ย แจ้งไปที่หน่วยที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มาแก้ตามอำนาจหน้าที่ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็รวบรวมผ่านศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะครับแล้วก็ แจ้งไปยังหน่วยงานได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่ง ในบทบาทที่สาม เป็นเรื่องของการจัดการความขัดแย้งต่างๆนี่แหละครับโดยการไกล่เกลี่ยนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับว่าการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ถ้าทำได้แล้วก็ยุติได้ตั้งแต่ในระดับพื้นที่เนี่ย ก็จะตัดปัญหาในการที่จะต้องไป จ้างทนายความขึ้นลงขึ้นศาลใช้เวลามากมายเสียเงินเสียทองต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็จบกันที่ขั้นเริ่มต้นเลย นะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นในการไกล่เกลี่ยก็คณะกรรมการในศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่คนเคารพนับถือเกรงอกเกรงใจต่างๆเนี่ยก็ มานั่งเป็นเหมือนกับคนไกล่เกลี่ยให้นะครับ โดยใช้หลักยุติธรรม หลักสมานฉันท์เนี่ยแหละครับที่ จะนำมาเพื่อ ไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เจรจาตกลงกันได้ในที่สุดนะครับ ในหน้าที่ที่สี่เนี่ยนะครับก็คือการเยียวยา ให้กับเหยื่อ คำว่าเหยื่ออาชญากรรมนะครับหรือความรู้สึกของคนในสังคมเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหน้าที่หนึ่ง ก็เป็นการให้ ความเข้าใจเป็นการให้กำลังใจนะครับช่วยเหลือคนที่เป็นเหยื่อ ให้มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นปกติได้ต่อไปในสังคมในชุมชนนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่คอยดูแลความรู้สึกด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเหยื่ออาชญากรรมต่างๆเนี่ย ก็อาจจะใช้ชีวิตใน สังคมในชุมชนนั้นอาจจะมีความไม่สบายใจหรือว่าไม่กล้าอะไรต่างๆนี่ก็ ศูนย์ยุติธรรมชุมชนก็จะเป็นผู้ที่เข้าไปให้กำลังใจได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในอีกหน้าที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นศูนย์ที่คอยดูแลผู้ที่พ้นโทษที่เข้ามากลับมาอยู่ในหมู่บ้านชุมชนด้วยนะครับ หรือผู้ที่ถูกคุมประพฤตินะครับกลับสู่สังคมเนี่ย ก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่าศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ดำรงความยุติธรรมนะครับ ดังนั้นบุคคลที่พ้นโทษมา หรือบุคคลที่ถูกคุมประพฤติกลับสู่สังคมมาเนี่ย ถือว่า เอ่อเขาก็ เป็นคนที่มาเริ่มต้นใหม่นะครับ ดังนั้นถ้าสังคมหรือชุมชนให้โอกาสให้ให้ ไม่ไปตราตีตาเขานะครับ ก็ทำให้บุคคลนั้นนี่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนได้ แล้วก็ไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกนะครับ ส่วนใหญ่ คนที่ทำผิดมาแล้วก็พ้นโทษออกมาเนี่ย หวนกลับไปทำกระทำความผิดนี่ก็เนื่องด้วยว่าเขาไม่รู้จะอยู่ตรงไหนของสังคมนะครับไปที่ไหนก็มีแต่คนรังเกียจ ไปที่ไหนก็ไม่มีคน ต้อนรับนะครับแล้วก็ตราหน้าว่าเขายังเป็นคนที่ไม่ดีอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ต้องให้โอกาสครับพ่อแม่พี่น้องครับเรา ถ้าเราให้โอกาสเขาแล้วเนี่ย ถ้าเขาพร้อมที่จะกลับตัวเป็นคนดีเนี่ยเขาก็จะได้สามารถอยู่ในสังคมของในชุมชนของเราได้นะครับด้วยความสงบสันติสุขได้นะครับแล้วก็ไม่กลับไป กระทำความผิดซ้ำอีกอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับที่ ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ย ก็จะ มีบทบาทดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยถ้าโดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ย ก็ต้อง เอ่อยอมรับเลยนะครับว่าศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ยมีความสำคัญ กระทรวงยุติธรรมเขาก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้แหละครับ ที่เอ่อเหมือนกับดับไฟตั้งแต่ต้นลมเลยนะครับ โดยไม่ให้ไฟมันลุกลามไปใหญ่โตแล้วก็ต้องไปมีค่าใช้จ่ายต้องเสียเวลา ต้องเอ่อทรัพยากรต่างๆนะครับเงินทองต้องใช้ในเรื่องของการต่อสู้เพื่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็เสียหายไปทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นถ้า ศูนย์ยุติธรรมชุมชน สามารถ ดำเนินการได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยแหละครับ อันนี้แหละครับที่จะเป็นที่พึ่งของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชน เหมือนกับในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเมื่อโบราณแต่เก่าก่อนเนี่ยไม่มีศาลไม่มีระบบยุติธรรมแบบ วันนี้แบบทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเขาก็ให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับที่จะเป็นคนชำระความให้ คอยเรียกคู่กรณีใครทะเลาะกับใครใคร มีความผิดไป ไปปล้นใครมาไปทำร้ายใครมาเนี่ยก็มีการจับมา ลงโทษไก่เกลี่ยเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไก่เกลี่ยกันให้ยอมความกันต่างๆคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ภายใต้ บทบาทหน้าที่ดังกล่าวก็เป็น บทบาทหน้าที่เบื้องต้นนะครับที่จะทำให้ เกิดความยุติธรรมขึ้นในชุมชนแล้วก็ จะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีต่อไปนะครับ เมื่อพูดถึงศูนย์ยุติธรรมชุมชนแล้วเนี่ยผมก็ ขอพูดเลยไปอีกนิดนึงในเรื่องของ กองทุนยุติธรรมครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่อง กระบวนการยุติธรรมหมดเลยนะครับ กองทุนยุติธรรม กองทุนยุติธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็น กองทุนที่ก่อตั้งขึ้นตามกฎหมายเลยนะครับ แล้วก็เขาก็มี เงินทุนนะครับสำหรับเป็นค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดีเนี่ยนะครับ แล้วก็ เช่นจะไปฟ้องร้องหรือถูกฟ้องร้องต้องเข้าไปต่อสู้อะไรต่างๆแล้วถ้าเป็นคนที่ยากไร้เนี่ย ก็สามารถขอรับ การช่วยเหลือเงินจากกองทุนนี้ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการประกันตัวหรือที่เขาเรียกว่าการปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย ถ้ามีคุณสมบัติที่ตรงตามกำหนดเนี่ย ก็สามารถจะขอรับเงินกองทุนเนี่ยไปวางเป็น หลักประกันเพื่อประกันตัวออกมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิ์ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ย ก็เป็นต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆนี่ก็ขอให้กองทุน นำเงินมาจ่ายให้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องสำคัญเลยนะครับที่บางทีพ่อแม่พี่น้องที่ต้องตกไปอยู่ในสถานะต่างๆในขบวนการยุติธรรมเนี่ย ถ้าเป็นผู้ยากไร้เนี่ยเขาก็มองว่า เอ่อเหมือนกับมีตัวอย่างอยู่ตัวอย่างหนึ่งนะครับพ่อแม่น้องคงจำได้นะครับว่า เคยมีพนักงานเก็บขยะนี่แหละครับที่เขามีเงินเดือนไม่เท่าไหร่นี่แหละครับ เอ่อแล้วก็มีอาชีพแยกขยะ ขายเป็นรายได้เสริมเขามีหน้าที่เก็บขยะ วันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอในกองขยะเนี่ยมีแผ่นซีดีเก่าๆเป็นแผ่นซีดีเพลงซีดีหนังประมาณนี้แหละครับอยู่ประมาณแปดสิบแผ่นซึ่งเจ้าของเขาคงไม่ดูไม่ฟังแล้วก็เลยเอาไปทิ้งนะครับ เขาก็เห็นว่าไอ้แผ่นซีดีนี้เนี่ย มันก็ยังดีอยู่เขาก็รู้เท่าไม่ถึงการก็เอาไปวางขายในตลาด ในตลาดที่ถนนคนเดินทำนองนี้นะครับ ต่อมา เขาก็ถูกจับดำเนินคดีว่า มีแผ่นซีดีขายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับเพราะมันมีลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่มีเงินที่จะมาประกันตัวเพราะเขาถูกจับต้องคุมขัง แล้วก็ไม่มีเงินประกันตัวก็ต้องถูกจำคุกครับ อันนี้แหละครับที่เห็นว่าดูเจตนาต่างๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีตามตั้งใจที่จะไปละเมิดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเหล่านั้นเลยแต่กฎหมายเขาก็เขียนไว้แค่นั้นนะครับมันก็ต้องก็ต้องมีการมีความผิดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย กรณีแบบนี้ลักษณะแบบนี้แหละครับคนที่ จะต้อง รับผิดในขณะที่เจตนาหรืออะไรต่างๆไม่ไม่มีเจตนาร้ายเลยนะครับ กองทุนยุติธรรมก็จะเข้ามาช่วยเหลือเลยนะครับในการประกันตัวให้ นะครับ ในการประกันตัวให้เพื่อ ให้เขาเนี่ยสามารถ ต่อสู้กับอยู่ในกระบวนการยุติธรรมได้ด้วยตัวเองนะครับโดยไม่ติดขัดเรื่องของเงินทองที่จะต้องไปใช้ประกันตัวหรือใช้ต่อสู้คดีต่างๆเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อ ก็ไม่นานนี้ไม่นานนักเนี่ยแหละครับที่เป็นข่าวคราวแล้วก็กองทุนยุติธรรมเนี่ยเขาเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เอาเงินไปประกันให้นะครับนั่นก็คือเรื่องหนึ่งที่ เอ่อเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ การช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ประชาชนอาจ ขอรับ ความช่วยเหลือในการไปจ้างทนายความนะครับค่าธรรมเนียมศาลต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะครับถ้า สามารถยื่นขอได้ในการช่วยเหลือดำเนินคดีนะครับทั้ง เป็นผู้ฟ้องเองหรือเป็นผู้ถูกฟ้องก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ สามารถ ขอได้เช่นเดียวกันนะครับโดยมี คุณสมบัติต่างๆนะครับก็เป็นรายละเอียดที่อาจจะต้อง ไปดูเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ อาจจะ มีความ สำคัญที่เมื่อตกอยู่ในฐานะแบบนั้นแล้วเนี่ย ก็อาจจะเกิดความลำบากขึ้นมานะครับยังไงก็ตามครับถ้า พ่อแม่พี่น้องที่พบเห็นนะครับว่าใครอยู่ในตกอยู่ในขบวนยุติธรรมขบวนการยุติธรรมแล้วเขาลำบากกันนะครับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของความยุติธรรมต่างๆเนี่ยสามารถ ขอคำปรึกษาได้นะครับที่ศูนย์ยุติธรรมชุมชน แล้วก็มีกองทุนยุติธรรมที่คอยดูแล สิ่งเหล่านี้แหละครับเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำนะครับคนจนแล้ว ไม่มี เงินทองที่จะไปต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยก็ กองทุนก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยได้นะครับวันนี้ก็เลย นำเรื่อง เกี่ยวกับยุติธรรม ว่ากระบวนการยุติธรรมเข้ามา แจ้งกับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับเผื่อว่าจะได้บอกต่อๆกันไปแล้วก็จะได้รู้ว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเรานะครับ วันนี้ก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในวันมะรืนเนอะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม